ตื่นแต่เช้า วันนี้เรามีนัดกับน้าอามนะลูก แหมวันนี้นอนนะ ไม่เข้าไปยุ่งกับคุณยายนะ ปกติจะไปยุ่งกับคุณยายนะคะ วันนี้มาส่งลีโอก่อนนะ อันนี้คือ daycare น้องลีโอใช่ปะ ลีโอครับ ลงเดี๋ยวไป daycare ก่อนนะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆมารับนะครับงงนะครับ แม่เป็นเพราะแม่ไม่ได้เป็นเพราะคุณยาย That's not grandma. ไป tram มาพอดีเลย Melbourne tram เดี๋ยวนี้จะไปร้าน Celine มาตามล่าหาลิซ่า T-shirt แต่อาจจะไม่มี <laughs> เขาบอก Celine ที่เนี่ยไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมมี Celine เดี๋ยวลองกัน
สวยดีสวยดีอันนั้นแหละ
<laughs> อันนี้เขาบอกอะไรนะ Mimosa Mimosa This is a bit big. This is medium size in men's. อันนี้ men's XS ยังเล็กไปนะเนี่ย เดี๋ยวลองอีกอันหนึ่ง นี่ small S size ไหนดูหน่อยดิ น้องอาร์ม โอเคเลยเสื้อเนี่ย
สวยเนาะ
สวยไหนดูในกระจกด้วยกันสิ
This is the woman's M.
Oh, this is a woman
This is a woman. This is a woman S.
S. Maybe I can try men's S. Yeah.
I'll let you try the men's S.
สวยเนาะ
น้องอาร์มความจริงอันนี้ลิซ่าใส่มากเลยอ่ะ
อยากได้อยากได้
อยากได้
เอาละสั่ง
Give me a second, I'll get you the men's S.
นี่แต่นี้ก็โอเคเลยนะ
สีขาวก็สวย
สีนี้น้องอาร์มโอเคเลย
งานอ้าว
ใช้ได้เลยอ่ะ
โอ้โดนละ Celine
จะไม่เชียร์ตอนแรก
นี่อันนี้ก็น่ารักเห็นไหมหันหน้ามาสิ
เออนี่ไงของพี่โอสวย
ต้องจ่ายค่าเชียร์แล้วไง ต้องจ่ายค่าเชียร์
ที่นี่เขาห้ามถ่ายในร้านนะ แต่ว่าเราใส่เสื้อเราถ่ายได้เราเห็นร้านนิดนึง
เฮ้ยเจ๋ง
XS Claudia. This is very cute.
ใช่ใช่แม่ว่า
Even though normally I don't like it.
It's actually good for white inside or black inside.
Yeah, I think so. If white, white.
But not grey. Just now my arms wear in grey.
เขาบอ กว่าอะไร
<laughs> อันนี้สีน่ารักมากเลยเบอร์ S น่ารักมาก <laughs>
อ่าใช่
นี่สีเห็นไหม white so cute อ่ะ with white ตายละถูกล่อลวงมา
เมื่อกี้ตอนพี่โอใส่สีดำก็สวยดี
ใช่ไหม
ก็
พี่ตัวนี้ใส่กับสี plain โอเคเลย
เพราะมันแต่พี่โอใส่สี
กินอะไรกันเนี่ยฮะ ทุกคน
อ่ะ
โอเค อันนี้ใหญ่ไปเดี๋ยวรอไซส์ You get that one smiling face?
No, I didn't get it.
We get it. We order it. We place our order. So we gonna be matchy matchy. <laughs> กระชากไวมากนะคะ ใส่กระชากไวกันมาก ใส่เหมือนเด็กวัยรุ่นอยู่เลยแต่มัน so cute เนาะ It's so cute นะ It's so cute นะ
เป็นงูนะครับ
น่ารักไหมบอกว่าเขาน่ารักมากเลยความจริงจะบอกว่าโชคดีมากเลยอ่ะเจอ SA ที่รู้จักตอนอยู่หลุยค่ะ ถึงแม้ตอนนี้จะไม่รักหลุยนะคะ แต่ว่าเจอ SA Celine พอดีเลย
จำได้ละ จำได้แล้วนานละ
จำ
ความจริงอ่ะโพสต์ใน Instagram Story แล้วถามว่า เอ๊ะ มีใครบอกว่าอยากซื้อ Celine น่ะ มีใครรู้จัก SA ไหมแนะนำมาหน่อยเด้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาเลยโพสต์กลับมา interesting มากเลยอ่ะ
1,500นี่ไม่แพง
1,500ไม่แพงสำหรับพวกแบรนด์พวกนี้นะ เป็นวู100%น่ะ อันนี้พูดจริงๆ ปกติถ้าเป็น Dior ก็หลายพันนะคะหลุยส์วิตตองก็ประมาณ2,000นะ2,000กว่า3,000มั้งถ้าเป็นหลุยอ่ะ อันนี้ก็น่ารักแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่ตัวเรา ข้างหลังมันแต่ก็น่ารักนะ แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกสิ เราคงไม่ค่อยใส่แล้วสไตล์อย่างเงี้ยนะ แต่อันเนี้ยได้ใส่นะคะ เป็นวู100%นะคะน้องอาร์มอยากได้เนี่ยรถใหม่นะ เดี๋ยววันหลังจะยืมไปแบบว่า รีวิวนะ น่ารักมากเลยอะ so cute น่ารักเนาะ แต่2,000กว่าเป็น canvas นี่แบบว่าไม่ไหวนะ
แพงเกินนะ
เสื้อยังถูกกว่าเยอะเลยนะ
เนี่ยเลย
So cute นี่2,450 It's actually the new designer, right?
Hedi. He was
So it's different, yeah.
actually here since 2018. He was meant to be Saint Laurent creative director, and just before Saint Laurent, he was at Dior Homme.
Oh.
A lot of people might not like Celine at the very beginning because the design is Phoebe design.
Yes.
It's very independent woman's understated kind of design.
Oh.
But when Hedi on board, especially men's collection, it's like everyone loves it.
Yes, I feel the same. I feel it's more like a modern, yeah.
Exactly. Saint Germain is actually really soft.
Saint Germain.
It comes with vanilla and the rolling.
Oh.
I have tried.
Oh, this is nice.
It's like a bath, very relaxing.
Oh, this is
This one comes with fig tree and also bergamot. So the next tree will be, it comes with bergamot.
very refreshing.
มันหอมกันทุกอันเลย
ไม่หอมไหม
I think Mom will like this four.
หอม
The next four.
ไม่ว่า ไม่ชอบอันนี้
She likes Saint Germain.
Saint Germain. Yeah, see? I told you Saint Germain will be your mama favorite.
เย่
<laughs> The next four, I will suggest that it's might not mama favorite because it's a very unisex strong scent.
She's already <laughs> said you want this one.
อันนี้เนี่ยได้
She's already like the first one.
See, I told you Saint Germain.
เย่ อันนี้หอม
She will like Saint Germain.
อันนี้หอมจะได้
Already try.
That way.
Already try.
Thank you.
Do you want to put that as well? Or you want the other one?
Maybe the other one.
La Canoe?
I don't know that Celine has a perfume.
Yes. If it's a perfume, like a lover, they like our bottle because it's more like an Art Deco kind of
Oh yeah, simple, yeah.
perfume. And when you look truly, you can't see the bottle stick in there.
You can't see the bottle stick.
Oh, okay.
อ๋อ
It's just a glass. You can't see it.
อ๋อ yes.
It's hidden.
Oh, yeah, you're right. This is the men's very, I think men's might like it.
I'll try.
It's a tobacco.
Yeah, another woman's like.
I'm like this one and me
Which one? La Panu,
and
and one more. I will let you choose one more. I can give you two samples on that.
ไม่เอาละ ดูอันเดียว
my mom will buy that one. <laughs> She get one bottle of that.
Yes.
Thank you. She loves perfume.
หอม
She's so cute.
Mom, you're so happy.
Yes.
Yes,
You get something from Celine today.
thank you.
Yay!
Yeah, thank you already.
I think that might be good for you.
Okay, we get this too.
Okay, just two.
Yes, the sample.
You got La Panu.
And now, which one you like?
And the black tie.
Choose the black tie.
Oh, you like the black tie.
Interesting. Yeah.
มาอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้กิน tea ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
กินทั้ง tea
กินทั้งน้ำส้มด้วยน้ำส้มอร่อย
กินทั้งไมโมซาน้ำส้มกับแชมเปญ แล้วก็มาต่ออันนี้กันนะ
ขาด main course อย่างเดียว
เพราะไม่ main course อย่างเดียว
ต้องสั่งเป็นคอร์ส
เขาไม่ถ่ายร้านนะ แต่บอกว่าร้านสวยมาก ว่าอยากเอาทิชชู่กลับบ้านจัง ทิชชู่มีแบรนด์นี่มันดูแพงขึ้นไหม
มันดูแพงมันสวย
เดี๋ยวแม่จับให้ไหม
เอามาพูดเล่นครับ
ทุกอย่างเป็น Celine วันนี้ โอ้โห วันนี้มาเราบอกว่าเป็น Celine มากเลยนะ
สะพายเพราะว่า
แว่นน่ารักไหมน้องอาม
ใช่เพราะว่าอัน
แว่นโอเคเลยนี่ไม่มีใครสนใจเราเลยนะ
ก็เล็กไปหน่อย
เราบอกว่าแว่นเราสวยไหมไม่มีใครสนใจ โอ้โหอันนี้ก็น่ารักนะ รู้สึกตัวเองเป็นคนเหมาะกับแว่นทรงนี้ คิดไปเองมาไม่รู้ แต่ก็คิดว่าสวยดีนะ
ใส่แว่น
ใช่พี่โอใส่แว่นทรงเนี้ย Aviator เนี่ยโอเคเลย คือความจริงอยากจะได้สักอันมา replace ไอตัวที่เป็น Ray-Ban ฮะช็อปเสร็จแล้ว เราก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวกันไปทำ brunch กัน ได้อะไรมั่งได้มาแล้ว
ของฟรี
วันนี้มือไม่ค่อยนิ่งนะ ไม่มีอุปกรณ์
อ้าวเดี๋ยวต้องไปซื้ออุปกรณ์
Collins Street มันก็จะมีร้านแบบเป็นแบรนด์ทั้งหลายแหละเยอะนะ นะคะ Fendi ใช่ไหมมี Fendi ฝั่งดาฝั่งนู้นก็จะเป็น Hermès เห็นไหมเป็น tram มี Cartier ฝั่งนู้น Prada ตรงนี้ Hermès ถัดไป หลายคนอาจจะชอบร้านนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะมาแชร์แล้วกันว่าทำไมไม่ค่อยชอบ แบรนด์ Hermès Grill
ได้ได้ได้โอเค
คือร้านที่อยากกินเนี่ยมันปิดนะคะ
ครับ
ก็เลยต้องมาร้านนี้กันนะคะกำลังเลือกกันอยากจะมากับแม่
อ๋อหรือว่าเป็นชีสก็มี นี่บรีชีส
อันนี้สายเนื้อแล้วนะวากิวเบอร์เกอร์ละกันนะคะ
โอเคนะแต่ว่าก็ยัง เอาธรรมดาดีกว่า
โอเค
โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ พี่ไม่ใช่คนสวยนะ
ร้านสวยร้านสวยค่ะร้านเขาน่ารักดี
ร้านเขาจัดการสวย ใช้ได้เลยน่ารัก
ไม่มีคนเลยเพิ่งจะเริ่มเที่ยงนะ คนที่นี่กินกันช้าบ่ายโมงอะไรเงี้ยนะอ่ะกินเลยกินเลยสั่งเลยพี่เอาวากิวครับ
มาก่อน โอเค
ลองน้ำหอม Celine แล้วก็ได้มาหนึ่งอันนะ
ร้อนหอมค่ะ ใช้ได้ไหมคะ
แล้วเขาก็ให้ sample มาอีกนะ บอกว่าวันนี้นางแบบน่ารักมากเลยนะแต่ว่าคุณยายได้มาแล้วขวดหนึ่งแต่ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนใจว่าอีกอันหนึ่งหอมกว่าใช่ปะ
แต่อย่าเพิ่งเปิดนะคะไม่ว่าอย่าเพิ่งเปิดนะ อันนี้ก็หอมอันนี้ก็หอมค่ะใช่ใช่ใช่ แต่อันนี้จะติดนาน
<laughs> เดี๋ยวซื้อให้อีกขวดก็ได้ค่ะ ชอบว่าอาบอกว่าชิปร้านนี้อร่อยมากเลย
วันนี้เบาๆค่ะวันนี้เบา
นี่อันนี้อร่อยสุด
อร่อยสุดอันนี้หรออันนี้อร่อยสุด
อันนี้ sweet potato แล้วอันนี้อะไร
โอ้โห โอ้โห
นี่มันเป็นเวจเจ
ดูผอมมากเลยนะคะ มือเนี้ยนะคะ แล้วอันนี้อะไรนะคะ อันนี้น่ากินจังเลยค่ะ
อันนี้เซนเพน
A Sir Truffle.
Yep, that's the truffles mine.
Truffle That's yours.
Thank you.
Truffle truffle.
And that's
That wacky one that must be yours.
That's mine. Thank you.
Fantastic. Not a problem. Just let us know if you need anything else.
Meat lover. Sure. Thank you. Meat lover. ว้าวดูกันแต่ปลากิวนะคะ อันนี้กำลังสอนว่ากินยังไงนะคะ เพราะความจริงอ่ะตัวเองอ่ะเป็นคนไม่ค่อยทานเบอร์เกอร์ เพราะว่ากินแล้วมันเลอะตุ้มเป๊ะเละ
ใช่
แต่อาร์มก็จะสอนวิธีใช้ว่า
กัดครึ่งก็ได้
ตัดครึ่งบีบแล้วค่อยๆกิน
แต่ถ้าไม่ตัดครึ่งก็ได้
เราจะลองดูชิมอร่อยไหม
อร่อย มีรสไหมไม่มี
น่ากินไหมน่ากินน่ากินน่ากินมากเลยนะ นะคะ น้องอาร์มแบบว่าภูมิใจนำเสนอมากบอกว่าชิปอร่อยเขาบอกว่าอันเนี้ยแหละ
อันนี้เป็นอร่อยชิมอร่อย
อันนี้แหละอร่อยสุด
อันนี้ sweet potato ครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่าตามคำเล่าลือนะอ่ะจิ้มจิ้มดิบดิบจิ้ม อืม
ๆอร่อยไหมลูก
อืม อร่อย เฮ้ยไม่เว้ยนะ
อร่อย
ปกติเป็นคนไม่ค่อยชอบชีสนะ
เดี๋ยวเอานมเลยนะ
ชิมอร่อย
เอานะค่ะหนุ่มนี่ค่ะหนุ่ม
นี่ชิมนี่อ่ะ
โอ้โหเยิ้มเยิ้มย้อยเอาในบอกจะตัดเพิ่มไม่ตัดแล้ว
อืมอร่อย
เขาบอกให้แม่ตัดไง
ไอ้เนี่ยเราจิ้มด้วยกันได้ไหมเราไม่
ได้ตามสบาย
ไม่ติดโรค
เราโควิดฟรี โอ้ยอร่อยนะ
อร่อย
อ่ะพอยัง
อาร์มบอกว่ามันมีวิธีในการกินนะคะ เขาบอกว่า อันนี้เพิ่งรู้เนี่ย น้องอะบอกว่าให้เรากลับหัวเบอร์เกอร์ อันนี้เพิ่งรู้ เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ bun ข้างบนเนี่ย มันจะช่วยเก็บน้ำจากที่มันย่อยๆอันนี้ไม่รู้จริงๆนะอยู่มากี่ปีเนี่ย20 กว่าปีไม่รู้เลยนะ น้องอาร์มบอกว่าให้กลับเบอร์เกอร์ flip ขึ้นแล้วให้กินเดี๋ยวลอง
อร่อยอร่อย
อร่อย
ดูนะ อันนี้เอาออกใช่ไหมคะ อันนี้นะ เขาบอกให้กลับอย่างนี้
กดค่ะกดแรงๆค่ะโอเคค่ะ
กด แรงๆนะคะ
อาปากกว้างๆอร่อยอร่อยอร่อย
มันเปล่าว่า อ๋อแล้วก็ให้จับข้างล่างเลื่อนมาแล้วอ่ะอันนี้ออกมาแล้วกินไม่โวงเป็นคนที่กินเบอร์เกอร์ได้เละมาก
เช็ดปากหน่อยนะคะ อร่อยอร่อยอร่อยมากเลยใช้ได้เลย
อร่อย อร่อย
อร่อยจริงๆ โอ้ enjoy จังเลย
พูดไม่ออกเลย
enjoy จังเลย
อร่อย
อืม
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยนี่จะหมดแล้วกินแป๊บเดียวเอง
อืม อ่า อันนี้ คนหนึ่งก็จะไปทำงานนะคะ
อืมค่ะ คนไข้รออยู่
คนไข้รออยู่นะคะ
อย่าง นี้เปิดลงคลิปเขาจะรู้เลยว่าหมอไปสายเพราะว่าหมอแอบมาช้อปปิ้งแล้วกิน
ไปเช้า
ลาป่วยก็ไม่ได้
ลาป่วยไม่ได้นะ
หลักฐานมัดตัว
คุณหมอบอกว่าคุณหมอก็รีบกินใหญ่เลย
ไอแล้วไอแล้ว
น่าสงสารจังเลยอ่ะ
เนี่ยสุกินี่ อร่อยมาก มันคล้ายๆแตงกวาใช่ไหมแต่แบบ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โหมือนึงก็ burger นะคะ มือนึงก็ซูกินี่นะคะ
ฝรั่งมากมือนี้
เป็นฝรั่ง
อร่อยอ่ะ
แน่นเลยแน่นเลย
เฮ้ยเมนูนี้โอเคเลย อร่อยไหมโอ้โหกินเข้าไปแล้วค่ะ
อร่อยค่ะ
เมนูนี้โอเคเลยค่ะ <laughs> น้องอาร์มจะไปทำงานนะคะ
ลาป่วยไม่ได้แล้ว
ลาป่วยก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีคลิปนะหลักฐานแน่นอนนะคะ
มัดตัวเลย
<laughs> มัดตัว เดี๋ยวจะกลับบ้านละ อิ่มมากนะ โอเคนะเดี๋ยวยังไงเจอกัน อันนี้เดินนะคะ เป็นซอกเล็กๆนะ เดินมาก็จะเป็นกลับมาที่ Celine เพิ่งช็อป Celine นะคะ วันนี้เป็นพามาเที่ยวช็อป Celine <laughs> อันนี้เป็น tram Melbourne tram Yes. <laughs> Good, thanks. Last one, last one, Leo, last one. Not last. No, Leo, you have to be well trained. No, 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 no. Sit. No. Good job. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. <laughs> He's very strong. <laughs> He looking for grandma, you see. Thank you แม่ก่อนออกไปเออเก่งมาก หนูจะออกหนูต้องนั่งใช่ไหมครับ โอเค แต่หนูจะดึงไม่โอไหมเนี่ยฮะ หนูดื้อไปเลยอะฮะ เดี๋ยวก่อนเร็ว โอ้โห วิ่งครับ รถเราอยู่ไหนครับ ฮะจะขึ้นรถแล้วเหรอครับทำไงก่อนจะขึ้นรถอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหน จะขึ้นรถอ่ะทำไงก่อน ทำไงก่อน จะขึ้นรถอ่ะฮะ อยากขึ้นรถทำไง <laughs> Sit. Good job. อ๋อมันหล่นไปแล้วครับ มันหล่นครับ มันหล่น มันหล่น มันอยู่ไหนก็ไม่รู้สักอัน เดี๋ยว
ไม่ต้องตามมาลูกเดี๋ยวครับ
โอเค กลับบ้านกันนะครับ รับแล้วครับ โอ้ย รักคุณยายสุดๆครับอ่ะ
กินอะไรลูกกินถึงคุณยายเหรอลูก
ให้กินอันสุดท้ายนะ
The last one yeah โอเค
โอเค Good job โอเค ไปกลับบ้านกันครับผมกลับจาก
good. นี่นะคะ
daycare แล้วก็นอนแผ่นะคะ เหนื่อยแล้ว อันนี้น้ำใครเนี่ยเลโอ ที่ดื่มน้ำเลโอครับ เป็น fountain นะคะ น้ำปกติไม่ชอบนะคะ ชอบแบบมีน้ำพุ โอเคเหนื่อยแล้วครับ ไป daycare มาทั้งวันเหนื่อยครับ วิ่งกับเพื่อนเหนื่อยครับ เดี๋ยววันหลังพาลีโอไปเที่ยวนะครับ แล้วก็ทำคลิปให้คุณผู้ชมดูต่อนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ